วันนี้มาไขข้อสงสัย โรคหอยคัน มีใครรู้จักกันบ้าง
ไม่เจอเลยไม่เคยเจอแท้ไม่เคยเจอ
อืมไม่เคยเจอนะตั้งแต่นี้มายังไม่เคยเจอเลย
อ๋อ ตอนนี้พี่ก็ยังไม่รู้จัก
เดี๋ยวไปหาคำตอบกับแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะโรคหอยคันค่ะเขาบอกว่าเป็นโรคที่ตอนนี้นะคะกำลังมาแรงน่ากลัวมากๆนะคะฟังดูแล้วอัปเดตล่าสุดจากคุณหมอตอนนี้มีชาวนานะคะติดเชื้อหรือว่าเป็นโรคนี้แล้วมากกว่าสามร้อยคนค่ะวันนี้เราจะมาหาคำตอบเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้จักเลยนะคะเกี่ยวกับโรคนี้ค่ะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐ์ผู้อำนวยการสถาบันโรคผิวหนังสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอครับก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตถามโรคหอยคันจริงๆแล้วมันคืออะไรสาเหตุหลักๆเกิดจากอะไรอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อก่อนอื่นหมอขอเรียกเป็นชื่อเต็มก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเป็นโรคพยาธิหอยคันแล้วกันนะ
อ๋อ
พยาธิหอยคันครับ
คะ
ชื่อสั้นๆมันดูแปลกๆทำแม่งทำแม่งนะคะ
ชื่อสั้นๆอาจจะดูแปลกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับ
โรคนี้นี่เป็นโรคผิวหนังที่เกิดจากตัวอ่อนของพยาธิระยะหนึ่งเรียกว่าระยะเซอร์คาเรีย
ค่ะ
ครับ
นะคะเราก็เลยเรียกภาษาอังกฤษว่า cercarial dermatitis นะคะก็คือเป็นเกิดจากตัวพยาธิใบไม้ชนิดหนึ่งแต่ว่า
อืม
อ
ครับ
เป็นพยาธิใบไม้ของของสัตว์ค่ะ
ืม อืม
ไม่ใช่ของคนค่ะ
อ๋อ
แล้วโรคใบโรคอันนี้ค่ะมันเกิดมานานหรือยังคะคุณหมอ
จริงๆมีมานานแล้วนะคะเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยที่อำเภอจะนะนี่อาจจะเป็นเรื่องของ outbreak คือการระบาดหนัก
ครับ
แต่ว่าถามว่ามีมานานไหมตั้งแต่
อืม
หมอเคยเจอการระบาดหนักครั้งหนึ่งตอนประมาณปีสามสามสามสี่ซึ่งสมัย
อ๋อ
โอ้
ตอนตอนเรียนอยู่เลยนะคะตอนตอน
ค่ะ
ครับ
ยังเรียน resident อยู่เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอันนั้นที่ชัยยาสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีที่อื่นอีกอย่างเช่นอยุธยาพิจิตรอะไรเงี้ยคือกระจัดกระจายอยู่บ้างค่ะ
อืมแต่ว่าตะกี้ที่จากไปสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆชาวนาไม่มีใครรู้จักเลย
อืม
คือคือ ในแต่ละที่ที่ไม่เคยเจอเขาอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าที่ไหนที่เคยมีการระบาดแล้วก็
ค่ะ อื ม
ครับผม
อาจจะรู้จักค่ะ
แล้วพอสมมติว่ามีอาการขึ้นมาแล้วติดเชื้อขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ระยะเวลาในการรักษากี่วันหรือว่ากี่วันจะหาย
อ๋อ เอ่อเชื้อตัวนี้เนี่ยนะคะเกิดจากตัวอ่อนของพยาธิของสัตว์
ครับ
ของสัตว์นะคะทีนี้คนเนี่ยจะไม่ใช่เป็น
ค่ะ
host หลักคือไม่ใช่เป็นเจ้าบ้านหลัก
อืม
เพราะงั้นเวลาพยาธิตัวอ่อนตัวเนี้ยเซอร์คาเรียตัวเนี้ยเข้าไปที่ผิวของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่าเป็นแบบอุบิเหตุอะ
อ
มันก็จะอยู่ในร่างกายไม่ได้นานเพราะว่า
ื ม ค่ะ
อ๋อ
ถือว่าไม่ใช่เป็นถิ่นที่อยู่หลักของเขา
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะตายเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสาม วัน
อืม
นะคะแต่ว่าที่เกิดอาการทั้งหมดเนี่ยเ
อ๋อ
ครับ
ป็นเกิดอาการเนื่องจากว่าร่างกายเราเนี่ยถือว่าพยาธิตัวเนี้ยเป็นสิ่งแปลกปลอม
อ๋อแพ้
ค่ะ
อ่าเขาก็จะส่งกองทัพมา
ครับ
เพื่อล้อมกรอบสิ่งแปลกปลอมนี้ค่ะเหมือนกับเป็น
อ๋
อืม
ศัตรูนะคะแล้วที่เราเห็นเป็นตุ่มเป็นแดงเป็นผื่นอะไรเนี้ย
อ ค่ะ
ก็คือเกิดจากปฏิกิริยาที่เราส่งเม็ดเลือดขาวชนิดต่างๆมาล้อมกรอบ
ครับ
อ๋อเราไปต่อสู้กับ
อ๋อ
ไปต่อสู้กับเขาแล้ว
เขาว่างั้นเถอะอืม
ครับ
ก็ที่เห็นแดงๆนี่คือปฏิกิริยาการอักเสบจากการต่อสู้โดยทั่วไปเนี่ยก็จะหายได้ประมาณไม่เกินสองสัปดาห์
ค่ะ
ครับ
แต่ตัวพยาธิเนี่ยเท่าที่เขามีการทดลองในหนูนะคะ
อืม
คือหมายถึงว่าลองเอาน้ำที่มีตัว
มีพยาธิอยู่
ค่ะ
พยาธินี้ไปหยดเนี่ย
ครับ
ก็คือมันจะอยู่มีชีวิตอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่เคยเห็นใน paper นี่คือประมาณ สามสิบ ชั่วโมง
โอ
อ๋อก็ไม่
หลัง
้
นาน
หลังจากนั้นมันก็จะเป็นซากละแต่
ครับ
ค่ะ
ซากนั้นก็ถือว่ายังเป็นสิ่งแปลกปลอมอยู่ ร่างกายก็ยังต้องพยายามกำจัดก็ยังมีกองทัพมาสู้กันอยู่อีก
ก็เลยยังเป็นแผลแบบนี้ที่เกิดขึ้นคล้ายๆอีสุกอีใสแบบนี้
ยังเป็นผื่นให้เห็นอยู่อีกค่ะ
คุณหมอคะอยากจะถามคุณหมออย่างนี้ค่ะว่าอาการเริ่มต้นอย่างชาวนาหรือคน
อ๋อ
อือฮึ
ทำไร่ทำนาทำสวนทำนาของเราเนี่ยดูรายการของเราแล้วเอ๊ะเริ่มแล้วเริ่มกังวลเพราะมันเริ่มมีการระบาด
ค่ะ
อาการเริ่มแรกที่รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นมันจะคล้ายๆกับการเป็นอีสุกอีใสหรือเปล่าคะ
เริ่มติดเชื้อเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะ พอพอโดนเนี่ยนะคะเอ่อส่วนใหญ่ก็คือจะคันก่อน
อืม
คนไข้จะให้ประวัติว่าคันจี๊ดๆอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งจากการทดลองในในในห้องทดลองเนี่ยก็พบว่าเออประมาณสัก สามสิบ นาทีนี้ก็จะเกิดเรื่องละ
อ๋
แล้วก็จะเริ่ม
อืม
อ
เห็นเป็นผื่นแดงๆนะคะ
ครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงจะเห็นเป็นตุ่มนูนขึ้นมาได้
ครับ
เป็นเจ้าหอยตัวเนี้ยเหรอคะคุณหมอ
ค่ะหอยตัวนี้ค่ะ หอยตัวนี้เราเรียกว่าหอยคันอันแรกนะคะ รูปแรกนะคะ
อ๋อรูปแรก
ครับ
ลักษณะคล้ายๆเขาเรียกว่าหอยเลขหนึ่งบางที่จะเรียกว่าหอยเลขหนึ่งก็คือ
อ๋อที่
อ๋อมันจะเป็น
เหมือนเลขหนึ่งไทย
ขดๆเหมือนเลขหนึ่ง
วนเหมือนเลขหนึ่งไทย
ค่ะ
ไทย
ของเราอ๋อ
เหมือนเลขหนึ่งไทยค่ะ
ครับ
คือ คือมันจะเจอแต่ตามท้องนาเหรอคะคุณหมอ หรือว่าตามที่อื่นเนี่ยส่วนมากจะเจอด้วยบ้าง
ก็เจอเจอตามแหล่งน้ำทั่วไปนะคะในใน
อ
Southeast Asia นี่เจอ
ื ม
ครับ
ในใน
คือมีโอกาสเจอได้หมดเลยไม่ใช่แค่เฉพาะ
เจอได้หมดเลย
ชาวนาอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเสี่ยงต่อการลงไปเล่นน้ำก็มีความเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้หลายคนกังวลที่สุดเลยครับว่าพอเป็นโรคพยาธิหอยคันตอนนี้เสี่ยงอันตรายถึงชีวิตไหม
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ไม่เสี่ยงถึงชีวิตค่ะ อย่างที่หมอเรียนให้ทราบว่าถ้าเราเข้าใจว่าอันนี้เป็นพยาธิใบไม้ในสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เข้ามาในถึงร่างกายคนแล้วมันไม่สามารถเติบโตจนเป็นตัวแก่
อ
อืม
ไม่เหมือนพยาธิใบไม้ในเลือดที่หรือในตับที่เป็นคนเป็น
ืม อืม
host หลัก
ค่ะ
ครับ
อันนี้เข้าไปแล้วก็อยู่ในร่างกายคนได้นานอันนั้นจะกลายเป็นจนถึงว่าเป็นตับอักเสบจนถึงว่า
อะอย่างนั้นน่ากลัว
อ๋อ
เป็นมะเร็งตับหรือมะเร็งถุงน้ำดีได้
ค่ะ
แ
ค่ะ
ครับ
ต่นี่คือเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายเขาโตไม่ได้ เพราะงั้นร่างกายกำจัดออกหมดเมื่อไหร่ ปฏิกิริยาหมดเมื่อไหร่เขาก็จะหายได้
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือภายใน
อืม
สิบสี่ วัน
ครับผม แล้วอย่างนี้เรื่องของหลายๆคนโดยเฉพาะชาวนากังวลเกี่ยวกับเรื่องของค่ารักษา
อ่ะกังวลละ ถ้าเป็นขึ้นมา
รักษายากไหมแพงไหมครับ
แพงไหมคะ
ไม่ยากค่ะไม่ยาก ส่วนใหญ่ก็คือเป็นการรักษาตามอาการ อย่างเช่นก็คันก็ทานยาแก้คันหรือทาคาลาไมน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นตุ่ม
ืม
ทั้งเม็ดแดงเม็ดใสหรือว่าเป็นผื่นแดืงเนี่ย
อ ม
ครับ
ก็คืออาจจะทาพวกสเตียรอยด์อ่อนๆนะคะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องสเตียรอยด์ที่แรงมากค่ะก็
ครับ เพื่อลดการอักเสบของแผล
เพื่อลดการอักเสบเมื่อไหร่ก็ตามที่การอักเสบหายก็หายค่ะแล้วก็ยาทุกตัวในในการรักษานี้อยู่
อืม ค่ะ
ครับ
ในสิทธิการรักษาพื้นฐานทุกสวัสดิการ
อ๋ออ่าอันนี้เน้น
อืม
อ่า
ย้ำเลย
ค่ะ
สามารถเข้าไปรักษาพยาบาลได้เลยไม่ต้องกังวลใช้สิทธิ์
ใช้สิทธิ์ได้
ใช้สิทธิ์ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
กันไปนะคะ อ๋อคุณหมอคะตะกี้มีภาพนะคะที่เห็นว่าลงไปตามแหล่งน้ำแบบนั้นนะมันก็มีโอกาสเสี่ยงใช่ไหมคะคุณหมอไม่ใช่แต่ตามท้องไร่ท้องนาเนาะ
ท้องนา
ใช่ค่ะถ้าถ้าเป็นเมืองนอกเขาจะเรียกโรคนี้ว่า
นะคะ
swimmer itch Swimmer คือนักว่ายน้ำแล้วก็คันก็คือหมายถึงว่าเขา
ค่ะ อ๋อเนี่ยเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่ได้ทำนาแบบเราอ่ะเขาไปว่ายน้ำในที่ที่ที่มี
อืม
อ๋อ
เชื้อตัวนี้อยู่เขาก็จะคันมา
อ๋อ เพราะฉะนั้นตามแหล่งน้ำธรรมดาเองก็สามารถที่จะเป็นได้
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเด็กๆลงไปเล่นน้ำ
ถ้าถ้ามีถ้ามีหอยตัวที่จะเป็น
ก็มีความเป็นไปได้
intermediate host หรือเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ
ครับ
ระหว่างกลางอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม
อืมค่ะ
อืม
อ๋อหอยทุกตัวเลยหรือเปล่าคะที่เป็น
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ขอให้ตัวที่เลขหนึ่งอย่างเดียว
เป็นบางตัว
อ่าถ้าเมืองไทย
ไม่หมายถึงหอยตัวหอยตัวเลขหนึ่งอะค่ะคุณหมอเป็นทุกตัวไหมหรือว่าเป็นเป็นบางตัว
บางตัวค่ะเฉพาะที่มีการระบาดคือหอยเขาก็อยู่ของเขาปกตินะคะเพียง
อืม
ครับ
แต่ว่า ตัวหลักจริงๆตอนนี้ก็คือเป็นพวกตัวตัวที่เป็น host หลักจริงเป็นเป็ดวัวควาย
อ๋
เขาโตในนั้นค่ะ
อ๋อ
อ
แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยไข่ออกมาปล่อยไข่ออกมาแล้วก็มาเจริญเติบโตในหอยอีกระยะหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นจากหอยแล้วก็จะปล่อยเซอร์คาเรียออกมาในน้ำ
ค่ะ
เพราะงั้นจริงๆแล้ว
อืม
อ๋อ
เนี่ย หอยเฉพาะบางประเภท
ครับ
ที่ที่ตัวเซอร์คาเรียนี้โตได้
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็ สัตว์บางประเภทเท่านั้นที่ว่าตัวเต็มวัยเขาโตได้เพราะงั้นก็คือต้องมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมพอ
อ๋อ
ครับ
อืม
สมควรถึงจะเกิดเรื่องพร้อมกันได้ค่ะ
เอางี้ดีกว่าครับวิธีการป้องกันดีกว่าครับคุณหมอ ว่าจะป้องกันยังไงไม่ให้ให้เราเนี่ยห่างไกลจากโรคนี้ให้มากที่สุด
วิธีการป้องกันก็คืออันที่หนึ่งก็เออแหมกำปั้นทุบดินเนาะเหมือนกับหลีกเลี่ยง
ครับ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงถ้าเราทราบว่าตรงไหนเป็นแหล่งอะไรเงี้ยแต่พอดีว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนกับการประกอบวิชาชีพ
ค่ะ
อืม
ทำทำมาสัมมาชีพนะคะเพราะงั้นก็คือเราก็เคยแนะนำนะว่าเออใส่รองเท้าบูทได้ไหมอะไรประมาณใส่ถุงมือได้ไหม
อ่า
ครับ
ชาวบ้านก็จะบอกว่าไม่ไม่สะดวก
ไม่ถนัด
โอ้ไม่ถนัด
นะ
อ่าแต่เขาก็จะมีภูมิปัญญาของเขาเองอะค่ะคือเขาบอกว่าถ้าเขาทราบว่าเป็นโรคนี้เนี่ยเขาจะทาน้ำมันพืช
ครับ
อ๋อเหรอคะ
หรือบางคนก็ไม่มีน้ำมันพืชก็ทาวาสลินเนี่ยเขา
อ๋อ
ให้มันลื่นๆอ
บอกว่าอาการมันก็จะน้อยลงนะคะซึ่งอันนี้เรากำลังจะลงไปดูว่าโดยทางทฤษฎีเนี่ยมันน่าจะเกิดได้เหมือนกันว่า
ืม
ครับ
มันจะช่วยเป็นการป้องกันว่าอาจจะเป็นจาก พี เอช ที่มันเปลี่ยนไปหรือว่าความเป็น มันนะคะไขมันเนี่ยมันทำให้การเจาะนี่ลำบากอะไรประมาณนี้
หมายถึงทาก่อนที่จะลง
ทาก่อนที่จะลงค่ะไม่ได้
อ๋อเป็นภูมิปัญญาชาวอ้าวเชื่อ
อืม
อันนี้ภูมิปัญญา
ว่าไม่ได้นะ
อ้าว
ชาวบ้านนะคะ
นะคะอาจจะช่วยได้
ก็เหมือนเป็นการป้องกันไง เพราะว่าไม่ให้น้ำมันเกาะที่ขาเราได้
ใช่
ค่ะ
มีน้ำมันเคลือบไว้ก่อน
ประมาณนั้นค่ะ
ทีนี้หลายคนก็สงสัยเหมือนกันครับว่าถ้าเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้าง
อืม ค่ะ
มีความเสี่ยงสูงกว่าคนอื่นไหม
<laughs> เออ หรือว่าแบบว่าภูมิตกอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้ อันนี้คือทฤษฎีไม่ทราบนะแต่ดูแล้วไม่น่าจะใช่เพราะว่าตัวพยาธิเนี่ยเล็กมากค่ะประมาณสามร้อยไมครอนเองคือเป็นหลักไมครอนนะคะเพราะงั้นคือจริงๆแล้วก็เจาะได้ปกติไม่
ครับ อืม โอ้โห
คือเรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยใช่ไหมคะคุณหมออ๋อเนี่ย
ว่ารูขุมขน ใช่ค่ะไม่เห็นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นรูขุมขนกว้างไม่กว้างไม่มีผล
แหละไม่ต้อง บาง บางคนก็ไปส่องมองไม่เห็นนะ
ค่ะ มองไม่เห็นค่ะมองไม่
อืม
เออ
เห็น
นะคะเพราะว่าเล็กมากจริงๆนะคะอ่ะให้คุณหมอสุดท้ายให้คุณหมอฝากถึงประชาชนหลายคนที่กังวลดีกว่าว่าอุ้ยฉันจะติดไหมฉันจะติดไหมอ่ะฝากถึงโรคนี้หน่อยก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ ค่ะก็โรคนี้นะคะเรียกเต็มๆว่าโรคพยาธิหอยคันนะคะเป็นเกิดจากพยาธิใบไม้ในสัตว์ซึ่งคนเนี่ยเป็น
ค่ะ
host โดยบังเอิญเพราะงั้นเนี่ยอาการจะไม่รุนแรงค่ะก็จะเป็นแล้วก็หายเองได้ภายในสิบสี่วัน
อื
นะคะไม่ถึงแก่
ครับ
ม
ชีวิตแน่นอนค่ะ
<laughs> ไม่ตายนะคะไม่ตายไม่ต้องกังวล
อ่ะ ค่ารักษาพยาบาลก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะครับ ก็ตามอาการเลยนะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ขอบคุณคุณหมอด้วยนะครับ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
ยินดีค่ะ
โรคพยาธิหอยคันนั่นเองนะครับ ขอบคุณด้วยนะ
ค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอนะค
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ะ
หลายๆคนคงคลายความกังวลไปได้เยอะพอสมควร
ณค่ะ